สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามตีวีซ่า มาดามตีวีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสค่ะ ในคลิปนี้เป็นภาคต่อนะคะ ตอนที่2ก็เรียนรู้คำศัพท์จากของเล่นเด็กนะคะ อันนี้ที่พี่ตีได้มานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะ <laughs> ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พี่ติก็ได้ทำตอนที่1ไว้ เดี๋ยวพี่ติแนบลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส ก็จะมีทั้งหมด 27 คำ และที่สำคัญนะคะ มีเสียงเจ้าของภาษาเป็นการเน้นย้ำด้วยค่ะ เรามาดูนะคะ มันจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่3ห้อง ห้องแรกเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ค่ะ รูปภาพ ดูรูปภาพนะคะ ห้องน้ำภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่า la salle de bain
La salle de bain.
Encore.
La salle de bain.
La salle de bain ห้องน้ำค่ะ มีตัวอย่างนะคะ คำศัพท์ 8 คำนะคะ คำแรก ก็คือ la douche la douche la douche
La douche.
<laughs> la douche
La douche.
ก็คืออาบน้ำนะคะ ต่อไป une brosse à cheveux
Une brosse à cheveux.
une brosse à cheveux
Pas brosse, brosse.
brosse
Une brosse.
une brosse à cheveux
Oui, à cheveux.
เป็นแปรงหวีผมนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นใครนึกออกไหมคะ ว่าภาพนี้คืออะไร เป็นถุงมืออาบน้ำนะคะ ภาษาฝรั่งเศสก็จะเรียกว่า un gant de toilette
Un gant de toilette.
Un gant
Gant de toilette.
gant
Blanc.
de toilette
Oui.
นะคะ ค่ะต่อไปค่ะ คำนี้คือ เป็นขวดน้ำหอมนะคะเราเรียกว่า un flacon de parfum
Un flacon de parfum.
Un flacon de parfum ขวดน้ำหอมค่ะ คำต่อไปนะคะ กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีนะคะก็คือ un miroir
Un miroir. Un miroir.
Un
Un,
miroir
un, un. Un miroir. <laughs>
Un miroir
Oui, un miroir.
ค่ะ กระจกค่ะ คำนี้ค่ะ ตะกร้านะคะ ตะกร้าซักผ้า Un panier à linge
Un panier à linge.
Un panier
Un
Un
panier
panier
à linge.
à linge
Un panier à linge.
ค่ะเป็นตะกร้านะคะใส่ผ้าค่ะ เวลาเราจะซักกันเนาะจะซักผ้าก็เอาตะกร้านี้ เอาเสื้อผ้าใส่ตะกร้านี้นะคะต่อไปนะคะอันนี้อยู่ใน อ่างอาบน้ำเด็ก <laughs> ก็คือเป็ดน้อยนะคะ Un canard Un canard
Un canard.
Un canard
Un canard.
ค่ะ คำนี้ ดูออกไหมคะ คำนี้นะคะ เป็น อุณหภูมิวัด ประหลอดนะคะเทอร์โมมิเตอร์ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า un thermomètre
Un thermomètre.
Un thermomètre
Un
Un
thermomètre.
Un thermomètre
Thermomètre.
Thermomètre
Thermomètre.
Thermomètre
Oui.
โอเค <laughs> ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งห้องต่อไปนะคะเรามาดูห้องนี้กัน ก็เป็น ห้องใต้หลังคานะคะ รูปนี้ค่ะ ห้องใต้หลังคา ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า le grenier le grenier
Grenier.
Grenier
Le grenier.
le grenier
Grenier. G,
ห้องใต้หลังคา
G, G, grenier.
G le grenier
Oui.
ค่ะ ห้องใต้หลังคานะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ ส่วนมากเราก็จะเก็บของนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นชุดเครื่องเล่นสกี ภาษาฝรั่งเศสอ่านว่า les skis et bâtons
Hein?
les skis et bâtons
Ah. Les skis et bâtons.
ค่ะ เครื่องเล่นสกี
Les skis.
ต่อไป เป็นหมวกทรงสูงนะคะ ก็จะอ่านว่า le chapeau
Le chapeau.
le chapeau haut de forme
Le chapeau, haut de forme.
ค่ะ เป็นหมวกทรงสูงค่ะ
Haut de forme. <laughs>
<laughs> ยังไม่จบนะคะ le chapeau haut de forme ค่ะ
Oui.
ต่อไป เป็นตะกร้าค่ะ ตะกร้าเป็นกล่องเก็บของนะคะ เราเรียกว่า une malle
Une malle.
une malle
Une malle.
une malle อันนี้เป็นเหมือนตะกร้าหวายนะคะ เก็บของค่ะ ภาพนี้คือ เป็นหุ่นเวลาเราตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ un mannequin
Un mannequin. Mannequin.
Un mannequin
Mannequin.
mannequin
Oui, mannequin.
ค่ะ
Un mannequin.
เป็น Un mannequin ค่ะ <laughs> ต่อไป อันนี้คือแคร่เลื่อนหิมะนะคะ เราอ่านว่า une luge
Une luge.
une luge
Luge.
ค่ะ เป็นแคร่เลื่อนหิมะนะคะ ภาพนี้ Une valise.
Une valise. Une valise.
Une valise กระเป๋าเดินทางค่ะ
กระเป๋า
ภาพนี้นะคะเป็นขั้นบันไดนะคะ ภาษาเหนือเราเรียกว่าเกินนะคะ <laughs> ใครเป็นคนเมืองคนเหนือบ้างเราเรียกว่าเกินนะคะ ก็คือ escabeau
Un escabeau.
Un escabeau.
Oui. Un escabeau.
Un escabeau
Oui.
ค่ะ ภาษาเหนือเรียกว่าเกินนะคะ <laughs> เป็นบันไดอลูมิเนียมแบบนี้ค่ะ นี่ใครเกิดทันบ้าง คลาสสิกดีนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงค่ะ เราก็จะอ่านว่า tourne disque ค่ะ
Un tourne-disque.
Un tourne
Tourne-disque.
tourne disque
Tourne-disque.
ค่ะ เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงค่ะ มาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ใช่ห้องสิ มันจะเป็นสวนนะคะ สวนในบ้านของเรา เราก็เรียกว่า le jardin เนาะ
Le jardin.
le
Oui.
ค่ะ
Le jardin.
Le jardin แปลว่าสวนนะคะ
Un jardin. Le jardin.
มีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ ดอกไม้สวยงามนะคะ อันนี้คือดอกทิวลิป ดอกทิวลิปก็คือ une tulipe une tulipe
Une tulipe.
une tulipe ดอกทิวลิปค่ะ ภาพนี้เป็นดอกไม้สีชมพูนะคะ คนฝรั่งเศสก็จะเรียกว่า un liseron
Un liseron.
Un liseron
Liseron.
liseron
Liseron, oui.
ค่ะ เป็นดอกไม้สีชมพูค่ะ ต่อไปเป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะ ก็คือดอกแดนดิไลอันนะคะ เราเรียกว่า un Lit
Pissenlit.
Pissenlit
Pissenlit.
Pissenlit
Oui.
ค่ะเป็นดอกไม้ ถ้าเรารู้จักกันก็คือดอกแดนดีไลอันนะคะ ภาพนี้เป็นต้นไม้นะคะ ต้นแอปริคอต ภาษาฝรั่งเศสก็เรียกว่า un abricotier ค่ะ
Un abricotier. Abricotier.
Abricotier
Abricotier.
ค่ะต้นแอปริคอตค่ะ ภาพนี้คือ ผลไม้สีม่วงนะคะ <laughs> Les mûres
Les mûres.
Les mûres ค่ะ ใครรู้จัก คอมเมนต์บอกพี่ตีข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ภาพต่อไปนะคะภาพแมลงเต่าทองค่ะ เราจะเรียกว่า une coccinelle
Coccinelle.
une coccinelle
Coccinelle.
ค่ะแมลงเต่าทองนะคะ
Une coccinelle.
ภาพนี้คือน้องเม่นนะคะ น้องเม่นเราจะอ่านว่า un hérisson
Un hérisson.
Un hérisson
Un hérisson.
Hérisson
On ne dit pas un hérisson parce qu'il y a un H. On dit un hérisson.
Un hérisson ค่ะก็คือน้องเม่นนะคะ ภาพนี้เป็นนกสีแดงนะคะ ก็จะอ่านว่า un rouge gorge
Un rouge-gorge. Rouge-gorge.
rouge gorge
Gorge, rouge-gorge.
ค่ะนกสีแดงค่ะ และนี่ก็เป็นการ เรียนรู้คำศัพท์นะคะจากรูปภาพที่เป็นของเล่นเด็กค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนะคะสามารถที่จะให้คำชี้แนะ คอมเมนต์แล้วก็แบ่งปันความรู้ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ Merci et à bientôt. À la prochaine. <laughs> เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ
Je voudrais téléphoner.